สวัสดีครับ วันนี้มาสอนวิธีการปิดโหมดคนพิการนะครับ บางครั้งเด็กๆไปเล่นหรือว่าเราเผลอไปโดนนะครับ ซึ่งโหมดคนพิการเนี่ยถ้าเราแตะมือเดียวเนี่ยเห็นปะมันจะไม่ไปนะครับ วิธีแก้นะครับเขาจะบอกไว้นะครับด้านล่างนะฮะ ปัดด้วย 2 นิ้วเพื่อปลดล็อกนะครับ เราก็ปัด 2 นิ้วปลดล็อกนะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ หาการตั้งค่านะครับ double tap 3 ทีนะครับ เข้ามาหน้านี้แล้ว นะครับ เข้ามาหน้านี้ก็เลื่อนนะครับ ใช้ 2 นิ้วเลื่อนนะครับ แล้วก็ไปดูเมนู ที่มีชื่อว่า อันนี้นะครับ การช่วยการเข้าถึงนะครับ การช่วยการเข้าถึงนะครับ กดเข้าไป นะครับ มี 1 ฟังก์ชันนะครับ เปิดการใช้งานอยู่กดเข้าไปดูครับ นี่ Voice Assistant เปิดอยู่นะครับ เราก็ทำการปิดซะ นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โหมดคนพิการนะครับ ใช้งานได้แล้วปกติ นะครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับ จบครับ